กลางฤดูฝนปีนั้น ท้องฟ้าทางนครพนมมืดคล้ำกว่าปกติ ลมจากฝั่งลาวพัดกลิ่นน้ำคาวคลุ้งเข้ามาตามสายหมอกที่ลอยเหนือบึงคำหล้า หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เงียบสงัด มีเพียงเสียงกบร้องกับเสียงเรไรที่ดังสลับกันอยู่หลังวัด ริมบึงที่ผู้คนเรียกว่าวัดป่าดอนคำหล้า เด็กชายกล้าอายุ9 ขวบ ตัวเล็กผิวคล้ำแดด ชอบมานั่งเล่นแถวท่าน้ำหลังวัด เขามักถือก้านบัวที่แม่ให้ไปเก็บมาไว้ถวายหลวงตาเพ็ง พระชราผู้ใจดีที่เด็กๆในหมู่บ้านรัก วันนั้นหลังฝนตก กล้าเดินลงบันไดหินที่ลื่นจนเห็นเงาน้ำสั่นระริก สะท้อนแสงไฟวัดสลัวสลัวเขาก้มมองเห็นเงาของตัวเองกับเงาอีกเงาหนึ่งข้างหลัง ยาวโค้งเหมือนงูใหญ่ แต่เมื่อเงานั้นเคลื่อนไหวจริง เสียงระฆังเย็นของวัดก็ดังขึ้นพอดี คืนนั้นกล้าไม่กลับบ้าน แม่ของเขาเริ่มใจไม่ดี เพราะรองเท้าแตะคู่น้อยยังวางอยู่บนขั้นหินท่านน้ำ รองเท้าสีน้ำเงินที่แม่ซื้อให้จากตลาดเมื่อเดือนก่อน ถูกวางเรียงกันอย่างประณีต และข้างๆกันมีรอยโคลนแปลกๆ เป็นเส้นยาวโค้ง คล้ายรอยเลื้อยขนาดใหญ่ที่ทอดหายลงไปในน้ำ ผู้ใหญ่สมหมายกับชาวบ้านหลายคนถือไฟฉายและเชือก เดินวนรอบบึงตามเสียงแม่กล้าที่ร้องเรียกลูก แสงไฟฉายสะท้อนกับผิวน้ำเป็นลายเส้นสีเงิน ลมเย็นพัดจากกลางบึงมาแรงผิดปกติ เหมือนใครกำลังหายใจอยู่ใต้ผืนน้ำ หลวงตาเพ็ญออกมายืนที่หัวท่านน้ำ มือพระนมเบาๆ แล้วสวดเสียงต่ำ เสียงสวดเหมือนทำให้หมอกที่คลุมบึงหยุดนิ่ง ทุกคนเงียบกริบ มีเพียงเสียงน้ำสู้ซ่าช้าๆ คล้ายบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวลึกลงไปในบึง เวลาผ่านไปทั้งคืนไม่พบร่องรอยของเด็ก ทุกคนต่างเชื่อว่ากล้าอาจพลัดตกน้ำไปแล้ว แต่ไม่มีศพ ไม่มีฟองอากาศ ไม่มีเสียง ทุกอย่างนิ่งสนิท ราวบึงกลืนเด็กชายไว้ในคราวเดียว แม่กล้านั่งกอดรองเท้าคู่เล็กไว้ทั้งคืนจนฟ้าสาง พอรุ่งเช้า หมอกบางๆ คลุมผิวน้ำเหมือนผ้าแพรสีเทา แม่กล้าได้ยินเสียงเท้าเด็กเหยียบดินดังแจะแจะจากป่าตาล เธอหันไปเห็นกล้าเดินออกมาเงียบๆ เสื้อผ้าเปียกแนบเนื้อ ผมชื้นน้ำ กล้ามองแม่แล้วยิ้มจางๆ มือหนึ่งกำดอกบัวขาวแน่นจนกลีบบางๆช้ำ เขาพูดเสียงเบาว่า แม่ ท่านให้มา แม่ถามเสียงสั่นว่าท่านไหน เด็กตอบเพียงว่า พญานาคใต้บึง ท่านชื่อศรีสุวรรณนาคราช ชาวบ้านรีบพากล้ามาที่วัด หลวงตาเพ็งวางมือบนศีรษะเด็ก ให้เขาประนมมือแล้วค่อยเล่า กล้าพูดเสียงเรียบเหมือนคนละเมอว่า ตอนที่ยืนอยู่ที่ท่าน้ำมีแสงเหมือนดาวเลื้อยอยู่ใต้น้ำแล้วงูใหญ่สีทองมีแสงออกจากตามองมาที่เขา ถามว่ากลัวหรือไม่ พอเขายกมือไหว้ไทยก็เลื้อยวนรอบตัวก่อนพาเขาลงไปในน้ำเหมือนเดินลงบันไดหินลึกเรื่อยๆ ใต้น้ำกลับมีอากาศให้หายใจได้ เขาเห็นเมืองที่มีแสงสีทองทั่วพื้น ผนังเป็นหินสลักลายบัว มีสะพานยาวเหมือนตัวนาคทอดไปสุดสายตา เสียงสังดังไกลๆเหมือนเสียงลมผ่านหู ท่านนาคบอกให้เขาเก็บดอกบัวขาวจากสระกลางเมืองกลับมา แล้วบอกว่า เมื่อศรัทธาเกิด เมืองทองจะปรากฏอีกครั้ง ทุกคนที่ฟังนิ่งเงียบ หลวงตาเพ็งไม่พูดอะไร นอกจากยื่นกระดาษให้กล้าวาดภาพสิ่งที่เห็น เด็กนั่งนิ่ง วาดเส้นโค้งเรียงซ้อนเป็นเกล็ดงามประหลาด วาดดวงตาเป็นรูปหยดน้ำคว่ำ มีเศียรนาคยกขึ้นเหนือเมฆ ลายเส้นซับซ้อนเกินเด็กวัยนั้น ผู้ใหญ่สมหมายยืนดูแล้วหน้าเสีย เขาค่อยๆเดินไปเปิดประตูหลังอุโบสถเก่าที่ปิดตายมานาน บนผนังสีซีดมีภาพจิตรกรรมโบราณเกือบเลือน เป็นรูปนาคเศียรใหญ่ มีชื่อเขียนเป็นอักษรขอมว่าศรีสุวรรณนาคราช ลายเกล็ดเหมือนกันแทบทุกเส้น แม้แต่ดวงตาก็ตรงกันราวถอดแบบออกมา แม่กล้าก้มกราบด้วยน้ำตา หลวงตาเพ็งหลับตานิ่งนานก่อนเอ่ยว่า สิ่งที่เด็กเห็นมิใช่เพ้อ หากศรัทธาในใจบริสุทธิ์ พญานาคย่อมเปิดประตูให้เห็น
คืนนั้น ชาวบ้านตั้งโต๊ะบูชาพญานาคกลางลานวัด จุดธูปเทียนบูชา เสียงสวดมนต์กังวานไปทั่ว หมอกจากบึงเริ่มหนาขึ้นจนมองไม่เห็นฝั่ง ลมเย็นหมุนวนเหนือผิวน้ำ เกิดลอนเป็นวงกลมซ้อนกัน เหมือนสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังขยับใต้ผืนน้ำ จากกลางบึงมีเส้นน้ำยาวพุ่งเข้ามาหาท่านน้ำ แล้วคลื่นนั้นก็แตกเป็นฝอยเล็กๆ กระเซ็นโดนหน้าแม่กล้า เย็นเหมือนน้ำแข็งแต่หอมกลิ่นดอกบัว หลวงตาเพ็งพนมมือสวดคาถา เสียงสวดผสมเสียงลม กลายเป็นเสียงคล้ายสังก้องไกล บนขั้นหินปรากฏคราบเลื่อมสีทองเขียวบางๆ คล้ายเกล็ดงูยาวเป็นเมตร ก่อนจะเลือนหายไปพร้อมหมอก คืนนั้นทั้งวัดไม่มีใครกล้านอน ทุกคนเฝ้ารอเผื่อจะเห็นอีกครั้ง แต่หลังจากพิธีจบทุกอย่างกลับเงียบ มีเพียงแสงเทียนริบหรี่สะท้อนบนผิวน้ำดำสนิท พอรุ่งเช้าหลวงตาเพ็งเรียกกล้ามาที่ศาลา ท่านถามเบาๆว่าจำคำพญานาคได้ไหม เด็กตอบว่า ท่านให้บอกทุกคนว่า อย่าเบียดเบียนแม่น้ำ อย่าทำให้บึงนี้แห้ง เพราะที่นี่คือประตูเมืองทอง หลวงตาพยักหน้าแล้วกล่าวกับชาวบ้านว่า เราเฝ้าแผ่นดินนี้มานาน แต่ไม่เคยรู้ว่าใครเฝ้าเราอยู่บ้าน หลังจากนั้นชาวบ้านช่วยกันทำความสะอาดรอบบึง ไม่ให้มีใครมาทิ้งขยะหรือจับปลาในเขตวัดอีก ทุกเย็นแม่กล้านำดอกบัวขาวมาวางไว้ที่ท่านหน้า กลิ่นหอมของบัวลอยอยู่เหนือบึงทุกค่ำคืน ราวกับมีใครมารับ กล้าไม่เคยฝันถึงพญานาคอีก แต่บางคืนเขาจะตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงสังเบาๆลอยมากับสายลม เสียงนั้นไม่ได้น่ากลัว แต่ทำให้หัวใจเขาอุ่นอย่างประหลาด หลายปีต่อมา เมื่อหลวงตาเพ็งมรณภาพ ชาวบ้านยกโลงท่านไปตั้งไว้ในศาลาวัด ในคืนก่อนงานเผาศพ กล้าในวัย 15 ปี เดินไปที่ท่านหน้าอีกครั้ง ท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีดาว เขาจุดเทียนเล่มเล็ก วางไว้ข้างดอกบัวขาว แล้วนั่งนิ่ง เสียงน้ำกระเพื่อมช้าๆ เหมือนมีใครเลื้อยอยู่ใต้น้ำ ลมพัดเทียนดับ กล้าเงยหน้าขึ้น เห็นเงาแสงทองบางๆ คล้ายเศียรนาคโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำก่อนจมหายไป เขาพนมมือไหว้โดยไม่รู้ตัว แล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณครับท่าน รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏบนหน้าเด็กชาย ก่อนจะเดินกลับไปทางศาลา รุ่งเช้าวันเผา มีคนเห็นคราบเลื่อมสีทองจางๆ อยู่บนบันไดหินท่านหน้าอีกครั้ง เหมือนคืนที่กล้ากลับมาจากบึงครั้งแรก ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร แต่ทุกคนเลือกเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากพญานาคที่มารับหลวงตาเพ็งไปสู่เมืองทองใต้บึง บึงคำหลายังคงนิ่งสงบมาจนถึงทุกวันนี้ น้ำในบึงไม่เคยแห้ง แม้ฤดูแล้งที่บึงอื่นๆรอบอำเภอแตกเป็นรอยดินงา ชาวบ้านยังบอกว่าบึงนี้มีลมหายใจของท่านอยู่เสมอ เรื่องราวของเด็กชายที่หายไปหนึ่งคืน กลับมาเล่าถึงเมืองทองใต้บึง ถูกเล่าต่อในหมู่บ้านจนกลายเป็นตำนานใหม่ เด็กบางคนที่ไปเล่นน้ำตอนเย็น อ้างว่าเห็นแสงสีทองเลื้อยอยู่ใต้น้ำเป็นครั้งคราว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ท่านหน้าตอนพลบค่ำอีก ทุกคนแค่ยืนพนมมือไกลๆ แล้ววางดอกบัวขาวไว้ริมบึงแทน ผู้คนในหมู่บ้านเชื่อว่าศรัทธาที่บริสุทธิ์คือสิ่งเดียวที่ทำให้เห็นสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็น และบึงคำหล้าก็ยังคงเงียบสงบ ราวกับซ่อนเมืองทองไว้อย่างที่เด็กชายคนนั้นเคยเล่าไว้ไม่ผิด ผู้มีศรัทธาเห็นหนทางที่คนอื่นมองไม่เห็น และศรัทธานั้นพาใจให้สูงขึ้น ไม่ใช่ต่ำลง
ค่ำคืนนี้ ลมเย็นจากบึงยังพา กลิ่นดอกบัวขาวลอยมาถึงใจ เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบาเหมือนเสียงใคร รำพึงอยู่ในสายหมอกแห่งศรัทธา เงาแห่งความเงียบเหมือนมีใครมองมา ใต้พื้นน้ำมีเรื่องราวเก่าคอยเล่าอยู่เสมอ พญานาคเจ้าข้าโปรดรับรู้เสียงนี้ จากใจคนที่ยังเชื่อในแสงกลางคืน แม้ไม่มีใครเห็น แต่ฉันรู้ว่าท่านอยู่ ในลมหายใจ ของบึงคำลา ภาพในฝัน ยังคงไม่จางหาย สะพานทองทอดยาวใต้แสงดาว เสียงสังลอยผ่านความเงียบในคื นยาว เหมือนเรียกศรัทธาให้กลับมาอีกครั้ง แม้คืนจะมืด แต่ใจยังสว่างเพราะฉันยังเชื่อในคำสัญญาแห่งสายน้ำพญานาคเจ้าข้า โปรดจงรับฟัง เสียงจากคนเล็กๆที่ยังมี ศรัทธา แม้น้ำจะนิ่ง แต่ใจยังไหว เพราะฉันรู้ท่านยังอยู่ตรงนี้ ใต้แสงทองของสายน้ำเสียงของท่านยังลอยมาในความเงียบงันฉันยังได้ยิน ดังลมหายใจ ของบึงคำหล้า พญานาคเจ้าข้า โปรดรับรู้เสียงนี้ ศรัทธายังอยู่แม้คืนจะยาวนาน ในแสงแห่งศรัทธา ใต้บึงคำหล้า ใจของฉันยังภาวนาให้ท่านได้ยิน ในลมหายใจ ของบึงคำหล้า